พี่น้อง คนไทยทั้งประเทศ เป็นพี่น้องสื่อมวลชน ที่เคารพรักครับ ผมฉลาด ขามช่วง ในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ได้รับมอบหมายจากท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้ทำหน้าที่ เป็นประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วม ฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งก่อนที่จะมีการประชุม แต่ละสัปดาห์นั้นถ้ามีความ ขัดแย้งกันอยู่ ความเห็นไม่ตรงกันนี่ ผมจะนัดประชุมเพื่อให้วิปสองฝ่าย รวมทั้งตัวแทนครม.มาทำหน้าที่ พูดคุยเจรจากัน บางครั้งก็จบด้วยคุยนอกรอบ เสร็จแล้วก็ไปที่ประชุมเพื่อรับรองมติ บางครั้งก็ ไปใช้เหตุผลในที่ประชุม นะครับ แต่ด้วยความที่เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีเป้าหมายอย่างเดียวกันคือ ต้องการให้เกิดประโยชน์สูงสุด จากพี่น้องประชาชน แต่เนื่องจากว่า ช่วงนี้ สภาผู้แทนราษฎรเราประชุม ซึ่ง ท่านหลายคนก็สงสัยว่าทำไม มีวาระพิเศษออกมา3 วัน วันที่3วันที่4ที่5ซึ่งวันที่3ที่4ที่5นั้นเกิดจากการประชุมร่วม ทั้ง3ฝ่าย เนื่องจากกฎหมายยังค้างอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรจำนวนมาก ทั้งกฎหมายของสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรทุกพรรคการเมือง กฎหมายของพี่น้องประชาชนที่เสนอมา โดยประชาชน กฎหมายรัฐบาลที่ค้างอยู่เรื่องด่วน อันวิปทั้งสามฝ่ายเห็นว่าควรจะกำหนด วาระพิเศษขึ้นมานะครับในวันที่3เอาเรื่องกฎหมายที่ สมาชิกเสนอมา แต่ว่าเป็นกฎหมายที่สมาชิกหลายพรรคการเมืองเสนอขึ้นมา ไม่ใช่ของพรรคใดพรรคหนึ่ง คณะทำงานก็ไปกลั่นกรองมากฎหมายที่ พรรคการเมืองเสนอมาหลายพรรค ความเห็นสอดคล้องต่อกันรวมเป็นกลุ่ม ได้8 กลุ่ม นะครับซึ่งกำหนดประชุมในวันที่3 กันยายน วันพฤหัสก็ประชุมตามปกติ มีกระทู้ข้อสอบถาม ญัตติ ส่วนวันศุกร์ วิปฝ่ายรัฐบาลก็ขอให้ ร่วมเอากฎหมายของรัฐบาลที่ค้างอยู่เช่น พระราชบัญญัติอสม กฎหมายที่ พิจารณาแล้วเข้าสู่การพิจารณา แต่รับการยืนยันจากทุกฝ่ายว่า3 วันนี้เราจะร่วมกันประชุมเพื่อกำหนดให้องค์ประชุมครบถ้วน และเร่งรัดกฎหมายที่ค้างอยู่ ให้ เพื่อเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเรามีวันที่3ที่4ที่5แต่ท่านไปตีความว่าท่านประธานวันนอร์นัดเพื่อจะเลือกบุคคล ซึ่งจังหวะเดียวกันกับที่ วันที่9สิงหาคมที่ผ่านมานั้น ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยคุณสมบัติ ของท่านอดีตนายกรัฐมนตรี นะครับในเมื่อว่างเว้น นายกรัฐมนตรีประเทศชาติจำเป็นจะต้องมี นายกรัฐมนตรีซึ่งไปจากสภาผู้แทนราษฎรเป็นคนเสนอแต่งตั้ง แต่เนื่องจากยังไม่ได้บรรจุระเบียบวาระ ในวาระนี้ ว่าด้วยการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี และยังไม่รับการประสานงานจากกลุ่มการเมืองใด ว่า กลุ่มการเมืองใดได้รับการรับเสียงสนับสนุนเกินกว่ากึ่งหนึ่ง แจ้งมาที่ สภาผู้แทนราษฎร เพื่อจะได้กำหนดวาระการประชุม ถ้าหากว่ามีกลุ่มการเมืองใดที่ได้เสียงข้างมาก เกินกว่ากึ่งหนึ่งนั้น ถ้าเสนอมาที่สภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรก็จะสั่งบรรจุระเบียบวาระต่อไป ฉะนั้นในวันที่3พรุ่งนี้นี่ ท่านประธานวันนอให้ผมประสานงานกับวิป ทุกฝ่าย วิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านเดิม และตัวแทนครม.ประชุมร่วมกัน ในวันที่3กันยายนเวลา 10 นาฬิกานะครับ เพื่อ ถ้ามีหนังสือแจ้งมาว่า วาระตามปกติเราจะประชุมตามเดิมหรือไม่ เพื่อเป็นการยืนยัน แต่หากมีเรื่อง เกี่ยวเนื่องกับเลือกบุคคล คือนายกรัฐมนตรีนั้น จะต้องประชุมเพื่อ ยกเลิก วันใดวันหนึ่งที่เรากำหนดไว้แล้ว พอเราแจ้งเป็นหนังสือแจ้งให้ท่านสมาชิกได้ทราบแล้ว นะครับฉะนั้นพรุ่งนี้ เป็นเรื่องสำคัญก็คือวิป ซึ่งประธานงานท่านประธานวิปฝ่ายค้าน ประธานวิปฝ่ายรัฐบาลตัวแทนครม.รับทราบได้จะมาร่วมประชุมพรุ่งนี้ ส่วนจะมีวาระอื่นหรือไม่ ยังไม่ทราบ เว้นแต่จะพรุ่งนี้หรือตอนเย็นนั้นจะมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่จะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบว่าการทำหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรท่านประธานเอง พวกผมยังไม่สามารถบรรจุ ระเบียบวาระได้เอง เพราะจะต้องมีฝ่ายผู้ปฏิบัติฝ่ายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้กำหนดเสนอมา พวกผมเป็นทำหน้าที่ในการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อหาข้อสรุปให้เท่านั้นเองนะครับ แต่หลายท่านว่าทำไมประธานบรรจุช้าบรรจุเร็ว นะครับขึ้นอยู่กับฝ่ายการเมือง ทั้งสองฝ่าย ว่ามีความพร้อมอย่างไรนั้นสภาเลยมีความพร้อมในการที่จะบรรจุเพื่อทำการเลือกตั้ง เลือกบุคคลสรรหาบุคคลไปทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไปครับ